วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการทำนาอยู่ลาวและค่าจ้างนี่เบิดเท่าใดเนาะพี่น้องและหาคนจ้างแบบว่ายากแฮงเลยสาเหตุมาจากหยังเนาะพี่น้องที่หาคนมาดำนายากเนาะเดี๋ยวมะนาวสิไปเว้าสาเหตุให้ฟังและก็สิเล่าประวัติอ่าความเป็นมาที่นาของมะนาวเองเนาะหรือว่าเป็นที่นาของพ่อของแม่มะนาวปัจจุบันนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องพาพี่น้องไปชมบรรยากาศในการทำนาอยู่ลาวเนาะพอดีว่าอ่าน้องชายนะถ่ายคลิปส่งมาให้แต่ทางบ้านเด้อจ้ะพี่น้องมะนาวนั้นก็เลยอยากเห็นบรรยากาศหั้นนะพี่น้องมะนาวอยากเห็นบรรยากาศเว้าง่ายๆคือมะนาวคิดฮอดแบบตอนยังน้อยนะพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่เนาะก็เลยคิดฮอด คิดฮอดแล้วบัดทีนี้ก็ให้น้องชายน่ะถ่ายส่งมาให้แบบบรรยากาศแบบดีแบบงามแฮงเลยเนาะจ้ะพี่น้องก็เลยว่าสิเอาไปให้อันพี่น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะสิเอามาฝากพี่น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะว่าสวยงามส่ำใดและการทำนานี่แบบอ่าก็ว่าโบราณโบราณก็อยากโบราณอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าอ่าบ้านมะนาวบ่ได้ใช้รถดำเนาะใช้คนดำเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ไถนานี่ก็คือเป็นไถนาแบบของพ่อของแม่มะนาวเลยเนาะอ่าค่าจ้างนี่ค่าจ้างนะพี่น้องเอ้ยคนละคนละสองแสนกีบคนละสองแสนกีบอ่าพอดีจ้างก็พอดีเจ็ดคนเนาะจ้ะจ้างพอดีเจ็ดคนกะเจ็ดคนกะค่าจ้างก็พอดีเบิดไปอ่าหนึ่งล้านสี่แสนกีบเป็นเงินเป็นเงินบาทก็พอดีพันสี่เนาะจ้ะพี่น้องเอ่อล้านสี่แสนก็พอดีเป็นเป็นเป็นล้านสี่เออเป็นพันสี่หนึ่งล้านสี่แสนเป็นหนึ่งล้านสี่แสนกีบเป็นเงินบาทนะพันสี่เนาะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเนาะจ้ะกะอ่าพอดีว่าไปหาคนนะพี่น้องเอ้ยหาคนมาดำนานี่ยากอีหลีเนาะจ้ะหาคนดำนานี่ว่าบ่บ่ยากแฮงคนในหมู่บ้านมะนาวนี่ยากแบบยากเลยเนาะจ้ะเพราะว่าส่วนหลายเพิ่นลงมาไทยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยวัยรุ่นนะวัยรุ่นนี่วัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายนี่ลงมาไทยเกือบเบิดเลยเนาะจ้ะมีแต่ผู้เฒ่าหรือว่าเด็กน้อยหรือว่าแบบส่วนน้อยน่ะสิมีเนาะพี่น้องหรือว่ายังเรียนอยู่น่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้ไปดำนาบ่ได้รับจ้างเนาะเพราะว่าเพิ่นเรียนหั้นนะพี่น้องแล้วก็ส่วนหลายก็สิมีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยแหละกลางๆคนก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ยก็เลยในหมู่บ้านก็เลยแบบหาคนยากหาคนมาดำนายากยากพี่น้องเอ้ยแบบว่าแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะคันสิดำเองก็ดำบ่ได้เนาะจ้ะพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วคันสิดำเองก็ดำบ่ได้ก็เลยต้องหาคนมารับจ้างดำนาเนาะแบบหายากแฮงเลยเนาะจ้ะก็เลยว่า น้องชายน่ะเพิ่นไปเอาเมียอันคนละหมู่บ้านเนาะพี่น้องเพิ่นไปเอาเมียคนละหมู่บ้านแหละน้องชายก็เลยไปหาคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่เพิ่นไปเอาเมียน่ะพี่น้องบ้านเมียเพิ่นหั้นแหละหามาหามาให้แล้วก็หาพามาดำเนาะพี่น้องไปรับไปส่งเนาะ ก็คือแบบว่าหายากแรงเลยเนาะจ้ะพี่น้องนานี่ก็เป็นนาแบบว่านาพ่อมะนาวกับนาแม่มะนาวน่ะติดกันเลยเนาะจ้ะเว้าง่ายๆก็คือมูลพ่อกับมูลแม่น่ะติดกันเลยจ้ะพี่น้องใกล้กันเลยอะก็เลยแบบน่าสาเหตุที่พ่อกับแม่มะนาวได้กันก็สิเป็นเพราะว่านาใกล้กันแหละมั้งเนาะพี่น้องก็สิประมาณนั้นแหละเนาะจ้ะก็เลยแบบ เว้าง่ายๆก็คือแบบบรรยากาศแบบดีแบบงามเลยเนาะจ้ะมีการแบบไถรถไถรถรถอีแตนรถไถเนาะพี่น้องอันบ้านมะนาวก็เอิ้นรถไถนาเนาะจ้ะเอารถไถนาไถเนาะน้ำมูกน้ำมันก็แพงแพงพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะแพง แพงแบบแพงแรงเลย ก็เลยแบบ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องคันบ่เฮ็ดนานี่เนาะ เขาไปซื้อข้าวกินนี่แฮ่งแพงพี่น้องเอ้ยซื้อข้าวกินนี่แฮ่งแพงเลยข้าวแพงแรงพี่น้องแล้วก็คือเราเฮ็ดกินเองนี่ก็คือสิบ่แพงปานใดแล้วเราก็สิได้กินข้าวใหม่ได้กินข้าวแซ่บได้กินข้าวหอมเนาะข้างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราบ่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเราปะนาไปก็สิมีคนมาขุดอีปูหรือว่าขุดนู่นนี่นั่นนาเราก็อันคันแทนาหรือว่าแปลงนาพี่น้องเอ้ยก็สิพังก็สิเพเบิดเนาะ ก็บ่อยากปะไร่ปะนาหั้นนะพี่น้องก็เลยต้องแบบว่าเฮ็ดเนาะที่จริงก็บ่ได้มีไผเนาะพี่น้องก็เลยบ่อยากให้เฮ็ดเนาะแต่ว่าพ่อกับแม่ก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเสียดายนาเพิ่นเนาะเพิ่นย้านมีคนมาขุดหรือว่ามีคนมาหา อันอีปูอีหยังเนาะในไร่นาน่ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีงัวมีหยังมาเหยียบมาย่ำมานี่เนาะ ก็เลยแบบสิมีคนมาผูกงัวใส่หรือว่าผูกสัตว์เลี้ยงใส่น่ะพี่น้องเอ้ยอ่าแปลงนาก็สิเสียหายก็เลยแบบจำเป็นต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องถึงแม้ว่าสิบ่อยากเฮ็ดก็อย่างเพราะว่าพ่อกับแม่อยู่บ้านนี่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแต่นาเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะจ้ะสองเฒ่าอยู่บ้านน่ะเฮ็ดนาแหน่ปลูกปลูกข้าวไร่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกมันเนาะพี่น้องปลูกพริกปลูกถั่วปลูกทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยแม่มะนาวนี่เป็นคนแบบอู้ดู๋แรงเนาะช่วงนี้เพิ่นก็บ่สบายเนาะพี่น้องบ่สบายไปหาหมอไปหาหมอก็หมอก็บอกว่าความดันไขมันกะโรคกระพงกระเพาะเนาะพี่น้องก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกหนักหลายเนาะ ก็เลยแบบหาคนไปช่วยเพิ่นเนาะ ก็ผู้เฒ่าบ้านเราผู้เฒ่าบ้านนอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็แบบ บ่ค่อยอยากอยู่ซื่อๆเนาะจ้ะเพิ่นมักเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบ มะนาวเห็นบรรยากาศแบบคิดฮอดคิดฮอดพี่น้องเออบรรยากาศแบบสวยงามแรงอีหลีเนาะจ้ะเขียวแล้วก็โล่งสวยงามแรงเนาะจ้ะรอบๆนี่ก็สิมีนาญาติพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะจ้ะรอบๆนี่ก็ได้สิเป็นนาแบบญาติพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะเครือญาติเดียวกันเนาะพอแบบลุงป้าอาอาเนาะพี่น้องนาใกล้กันเนาะจ้ะอ่าแบบว่า เพิ่นก็กำลังเริ่มทยอยดำเนาะพี่น้องบางทีเพิ่นมีนาบ่อนบ่อนอื่นเนาะเพิ่นก็ไปดำบ่อนอื่นก่อนเนาะแล้วเพิ่นก็สิกลับมาดำเนาะพี่น้องก็ทยอยดำไปหลายๆจ้ะพี่น้องแต่ละคนก็บางคนก็มีนาหลายบ่อนเนาะแต่คือมะนาวนี่แม่มะนาวนี่มีนาบ่อนเดียวเลยเนาะจ้ะพ่อมูลพ่อขมูลแม่อยู่บ่อนเดียวกันเนาะเออแล้วก็มีอีกบ่อนหนึ่งก็อ่าขายเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นแม่มะนาวบ่สบายป่วยหนักเลยเนาะก็เลยขายหั้นนะพี่น้องแล้วก็ยังเหลือบ่อนนี้แล้วก็เป็นมูลพ่อกับมูลแม่ติดกันเลยเนาะพี่น้องพี่น้องว่าบรรยากาศสวยงามอยู่บ่พี่น้องพี่น้องคอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า มะนาวเห็นมะนาวแบบโอ้ยสวยงามสวยงามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็โอ้ยพึงพอใจแฮงบ่ว่าหลายยายห่างพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะจ๊ะ
คนดำก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมีคนในเรือนแหน่เนาะมีน้องสะใภ้มีคนในเรือนแหน่แล้วก็เพิ่นมาดำก็ประมาณเจ็ดคนนี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็หน้านาก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง นานี่ก็เป็นนาทรายแกมตมเนาะพี่น้อง ก็งามอยู่เนาะจ้ะเพราะว่า อ้าวบ่ได้ใส่เคมีหยังมากมายเนาะใส่แค่ฝุ่นคอกเล็กฝุ่นคอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่เคมีหยังมากมายดอกจ้ะเพราะว่ากินเองเนาะ ที่จริงน่ะคือหว่านเอาหรือว่าหยอดเอาก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่าถ้าหว่านถ้าหยอดนี่หญ้าสิหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้นิยมใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะเพราะว่ามันอันตรายเพราะว่าเฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องบ่ได้ขายเนาะก็เลยเพื่อความปลอดภัยก็เลยบ่ได้ บ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยเนาะจ้ะบ่เลยบ่บ่ใช้เลยเนาะจ้ะยาฆ่าหญ้านี่ แล้วก็เลย สาเหตุที่บ่ได้หว่านหรือว่าบ่ได้หยอดเอาเนาะ ก็คือใช้ยาฆ่าหญ้าบ่ได้เนาะบ่ได้ใส่ก็หญ้าก็สิหลายหั้นนะพี่น้องก็เลยเลือกสิดำเอาดีกว่าเนาะจ้ะดำเอาแล้วหญ้าบ่หลายเนาะจ้ะก็เลยรักษาได้ดีเนาะ ก็เลยบ่เป็นพิษบ่เป็นภัยเนาะพี่น้องกินก็ปลอดภัยหั้นนะจ้ะก็เลยดำเอาดีกว่าเนาะจ้ะนี่ก็สิเป็นไร่แบบ ไร่แบบไร่คาบคาบคาบเช้าหั้นนะพี่น้องเสร็จไร่นี้ก็คือสิพากัน ขึ้นหากินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่มะนาวอยู่เทิงเถียงนาเพิ่นก็เฮ็ดกิน เฮ็ดกินเตรียมอาหารไว้ให้ผู้เพิ่นมาดำนานี่ อยู่เทิงเถียงเนาะพี่น้องอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ สิไปหาล้างกระต้นกระโตแล้วเพิ่นก็ได้สิขึ้นไปหากินข้าวเนาะเสร็จไร่นี้เนาะไร่นี้ก็สิเป็นไร่สุดท้ายไร่สุดท้ายของคาบเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง นามะนาวนี่ตั้งแต่เทิงติดถนนใหญ่จน ยาวลงไป ยาวลงไปฮอดโคอันห้วยหรือว่าห้วยใหญ่อยู่ลุ่มสุดเนาะจ้ะ แบบ กว้างแรงยาวแรงอันนี้ก็สิเป็นที่นาของอันญาติพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องทางพ่อเนาะเพิ่นก็ยังไปดำบ่อนอื่นอยู่อันนี้ก็สิเป็นตะกร้า ที่บ่ทันละลกเบิดเนาะจ้ะเพราะว่าสิเป็นกล้าข้าวจ้าวเว้าง่ายๆก็คือกล้าเหลือนาเนาะพี่น้องก็สิมี คนมาขอเอาหรือว่าคนมาเอาไปดำใส่นาเพิ่นที่กะบ่พอนาเนาะพี่น้อง ก็มีคนมาขอหรือว่ามีคนมาเอาไปดำนาเพิ่นเนาะ แล้วก็เพิ่นก็มาลกเอาเนาะ เพราะว่าแม่มะนาวใส่ข้าวเจ้าบ่หลายเนาะ อ่า บ่ได้นิยมข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง นิยมกินข้าวเหนียวก็เลยบ่ได้ใส่ข้าวเจ้าหลายเนาะ ที่จริงนี่ราคาข้าวเจ้าสิสูงกว่าราคาข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่านิยมกินข้าวเหนียวกันเนาะจ้า แต่ข้าวเจ้านี่ก็สิบ่งามเท่าข้าวเหนียวเนาะจ้า เวลาเป็นหมากเป็นผลนี่ข้าวเหนียวสิงามกว่าเนาะจ้า ก็สิได้หลายกว่าเนาะ ก็เลยนิยมใส่ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเจ้าก็ใส่เล็กน้อยพอได้แบบหุงกินเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตะกร้าของอันอาเนาะพี่น้อง พี่น้องทางพ่อมะนาวเนาะ เพิ่นไปดำบ่อนอื่นอยู่ เพิ่นยังบ่ทันมาเนาะ กล้าเพิ่นนี่งามคูปีเลยเนาะจ้า นี่เนาะจ้า บรรยากาศทุกอย่างนี่ก็คือน้องชายเป็นคนถ่ายมาให้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ล้างแข้งล้างขาล้างตุ่มออกเนาะพี่น้อง สิขึ้นไปหากินข้าวเที่ยงพู้นแหละ อยู่เทิงเถียงพู้นแหละ เถียงนาอยู่เทิงเนาะพี่น้อง ล้างแข้งล้างขาล้างตุ่มออกเนาะพี่น้อง บรรยากาศนี่ อู้ มะนาวคิดฮอดบ้านอย่างสุดใจเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แบบก็สิมีจักจูบน้ำแหน่เนาะพี่น้อง ไร่ใดน้ำบ่หลายก็จูบใส่ นี่ก็สิเป็นเถียงนาเด้อจ้ะพี่น้อง มีงัวตัวหนึ่งเนาะ งัวนี่หลายโตอยู่เนาะจ้ะ แต่ตัวนี้อาจสิบ่พีปานใด เพิ่นได้ลูกเนาะ เพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ เพิ่นก็สิบ่พีปานใดพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาไปหากินหญ้า เอาแต่นมให้ลูกกินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิขึ้นมา พากันหลั่งขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหากินข้าวอยู่เถียงนา บรรยากาศยามเที่ยง นี่ก็สิเป็นเถียงนาเนาะพี่น้อง ก็สิอยู่แต่ยามนาเนาะพี่น้อง ถ้าบ่แม่นยามนาก็คือบ่อยู่เนาะพี่น้อง ก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ก็สิขอล่ำขอลาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขึ้นมาน้องชายก็เป็นคนจ่ายเงินให้ที่เพิ่นมารับละรับจ้างดำนาเนาะพี่น้อง วันละสองแสนกีบเนาะ
เมียครับ จังว่าบ่อยากไปรับจ้าง เอาเอาตาสูบ
เดี๋ยวมึงไปเจอกันอยู่ในถุงเด้อให้มันออกลูก
เอาเลยเหี้ย
กลับบ้านกลับบ้านมาดิ
เฮียนะลุงเฮียนะ
เดี๋ยวมันล่ะ